โอเคนะครับผมตอนนี้ใน Euro เอ็กซ์ ทู เนี่ยได้มี Discord ของตัวเองแล้วนะครับผม Discord ตอนนี้ก็คนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมก็สามารถเข้าร่วมมาจอยกันได้นะครับผมมาพูดคุยสื่อสารแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซื้อขาย ไอ ดี ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับผมอ่า อ่าตอนนี้นะครับผมก็มีสร้างห้องสร้างบอทอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีห้องพูดคุยข้อมูลข่าวสารซื้อขาย ไอ ดี ลงมีมลงไอแอคคิวอดนะครับผมมีลงคลิป YouTube นะครับผมแล้วก็มีห้องการพูดคุยด้วยนะครับผมอ่าอย่าลืมมาจอยกันเยอะนะครับผม ขั้นตอนในการเข้า Discord นะครับผมให้เรา เอ่อเข้ามาที่ช่องผมนะครับผมแล้วก็กดคลิปล่าสุดนะครับผม อ่าแล้วก็ทำการกดดู description นะครับผมก็เนี่ยประมาณนี้นะครับผมกดมาแล้วอ่าแล้วก็กดเพิ่มเติมนะครับผมอ่าก็จะมี เอ่อการรับเติมแพ็คนะครับผมมีเอ่อ ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี ไลน์ของผมนะผมแล้วก็ช่องทางการติดต่อทั้งหมดนะครับผมอ่าเห็นไหมครับจะมีทั้ง Facebook Line ส่วนตัว Instagram แล้วก็ Discord นะผมให้เรากดไปที่ Discord นะครับผม โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuroX ทู เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะฮะ ผมจะมานะครับผมเติม ruby เพื่อจะเอาเกียร์นะครับผมเพราะว่า คือช่วงนี้เนี่ยผมยืนประมาณอ่าถ้าปลายปลายสัปดาห์นะก็ยืนประมาณเพชรหนึ่งถึงมาสามนะครับผมซึ่ง เอ่อลีกช่วงช่วงเนี้ย บางทีมอ่ะมันจะมีไอเกียร์โดนทักษะแน่นอนอย่างต่ำประมาณหนึ่งอันนะครับผมก็คือถ้า ไอ ดี ไหนไม่ดีไม่มีเนี่ยคือ มันจะเสียเปรียบอย่างมากเลยดูทีมผมเลยก็เป็นเกียร์แบบเกียร์เจ็ดดาวปกตินะครับผม ไม่ได้เด่นมากสักอย่างนะ คือทีมผมจะเอ่อดีเรื่องช่องกลางนะผมช่องกลางผมจะเอ่อดีเป็นพิเศษนะครับผมก็คือเนี่ยมีเกียร์ดีๆนะครับผมคริสต์มาสก็มีนะคริสต์มาสกระดงกระดิ่งนะครับผม โอเคแต่เพื่อ จะสร้างความเท่าเทียมกับคนอื่นนะครับผมเราก็จะทำการเติม ruby อัดเข้าไปเพื่อจะเอาเกียร์ใหม่นี่นะซึ่งนะครับผมผมจะไม่เปิดอันบนนะผมจะเปิดอันล่างนะครับผมเพราะว่ามันมีโอกาสที่ทั้งอาวุธลับริวโก ลูกตุ้มอีโซแล้วก็ดาวกระจายไคโอนะครับผม แล้วก็อาจจะได้กางเกงมวยบากิมาเสริมทีมด้วยนะ อ่าโอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนเออผมเติม ruby เสร็จเรียบร้อยนะครับผมประมาณหกร้อย ruby นะฮะ โอเคนะครับผมผมได้ทำการเติม ruby ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมหกร้อยสามบาทนะครับผมเออเงินหายไปแล้วประมาณหกเจ็ดร้อย โอ้จะตาย นะครับผม อ่าโอเคถ้าเกลือนี่กูล่องจริงด้วยล้อเล่นล้อเล่นเออเออแว่นตกแว่นตกนะมือไปสะบัดแว่นตัวเองนะครับผมโอเค อ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จัดกันเลยผมจะเน้นสองอันแรกนะครับผมก็คืออาวุธลับของริวโกแล้วก็ลูกตุ้มของอีโซนะครับผม จัดไปเพิ่งดูบากิเสร็จวันนี้เลยนะผมก็คือดูทุกตอนนะผมผมว่าบากิเนี่ยจะมอบพรให้ผมนะครับผม จัดไปยูจิโร่ ก็คืออันบนเนี่ยมันจะมี rate เออออกเกียร์หกดาวน้อยกว่านะครับผมก็คืออันนี้เนี่ยมันมีโอกาสได้ทั้งเจ็ดดาวด้วยนะครับผม อ่าแหวนปีกนางฟ้านะฮะถุงมือฟินิกซ์อ่า แหวนสายฟ้าผมไม่ต้องหวังอะไรแล้วคือ อืม ก็ประมาณนี้นะผมรอบแรกผมก็ ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทก็ไปแล้วนะผมก็คือดอกแรกนะ โอเคดอกที่สองเดี๋ยวผมจะทำการรีตู้ก่อนนะผม อ่า ไม่กล้าย้ายไปตู้บนให้เดี๋ยวอยากได้กางเกงมวยบากิด้วยไงครับผมก็ อ่าก็เลยจะจัดตู้ล่างนะเพราะตู้ล่างมันจะมี rate drop ของเกียร์หกดาวที่จะมากกว่านะครับผม โอ้ยอันนี้ก็โอเคนะไม่ได้แย่ โอ้ย หกดาวออกเยอะเกินหกดาว โอ้โหเฮ้ยเบิ้ลเบิ้ลบูเบแรงสายฟ้ามาหาพ่อมึงเหรอฮะโอ้โหสุดยอดวงการ เฮ้ยกางเกงมวยบากิไม่ออกจริงดิ โอเครอบสุดท้ายผมทำการรีตู้ นะรีตู้เสร็จยกเลิกประมาณสิบครั้งแล้วกันนะผม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครั้งที่สิบเอ็ดเปิด รอบนี้ อย่าทำให้ผมผิดหวังอย่าทำให้เงินประมาณห้าหกร้อยผมจะเสียเปล่า อุ้ยสวย กางเกงมวยบากิ นะ อ่าก็ยังดีก็ยังดีก็คือเป็นเกียร์ที่ดีที่สุดในรอบนี้สำหรับเกียร์หกดาวนะเฉพาะเกียร์หกดาวนะ มันฟินิก โอ้โหโค้ดติดทองกำไรโบโอเคผมก็ปล่อยปล่อยไปนะ อ่า เออโอเค